มันจับเอา อายาซาโอ โกเซน โกเซน เอา โอ้ น้ำเงิน เอา คิงอยากให้ชกเต็มที่แล้ว มันจับเอา อายาซาโอ โกเซน หยุด หยุด อย่าหันหลัง อย่าหันหลัง บอกให้หยุดก็หยุด อ้าว ยาซาโอ อย่าไปหัน ยาซาโอกับโกเซน โกเซนผมยาวกว่า นี่นะ เอา เอา ไม่ซ้ำ ไม่เป็นไร พี่เลี้ยงนั่งลง เอาเลย ไปยาซาโอ โกเซน เอา ดีมาก ไม่ต้องซ้ำ พี่เลี้ยงนั่งลง พี่เลี้ยงถ่าย นั่งลงทั้งมุมเลย ฝ่ายแดงด้วย ฝ่ายแดงด้วย นั่งลง เอา ซาโอ โกเซน ซาโอ ซาโอ ไปทาง ไปทาง นี่นะ อีเขา ปั๊บ เอา ปั๊บ เอา โกเซน ซาโอ หยุด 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 ฟังกรรมการด้วย ซาโอ โกเซน ไปขวา ขวา สวน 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 เอาละ ไฟเลี้ยวซ้ายคิงออกละ ไอ้โกเซน ไฟเลี้ยวซ้ายออก ปั๊บ เอา เอา สวน ปั๊บ เอา เข้า เข้า เอา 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 ได้ก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว เอา เอา หมดยก หมดยก ยกสอง อายาโก เฮ้ย ครับ ครับ มาแล้ว เอา มันถลำ มันเลิกไป มันถลำไป ไม่เป็นไร มันถลำน้อยเดียว เอา เอา ยาโอต่อย เอา ต่อยขวา เอา ยาโอ เอา เอา โกเซน เอายังไง ยาซาโอกับโกเซน มา เตะขวา ยาซาโอ โกเซนยังไง เดินเข้าหา ขวาไม่โดนไหน โกเซน เอา โกเซน เอาแล้ว ยาโอ อย่าดึงผม อย่าดึงผม เอา เอา ดู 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 ไอ้โกเซน กรรมการแยกออกมา เอาแล้ว คู่นี้ใครจะหมด เอาแล้ว เริ่มหน้า เอาละ ซ้ายขวา ยาโอ โกเซน ครับ เข้า เข้า ไหวว่า ล้มลงไปทั้งคู่ เอาแล้ว ลุกช้าแล้ว ไอ้โกเซน ไหวไม่ไหว โกเซน เอา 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 โอ้ย หมดยก หมดยก เอา เลี้ยง เอา เอา 6 ยกเสมอนะครับ ไอ้โกเซน ยาซาโอ เอา สวม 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 เอา อย่าไปหมดแรงแล้วนะ เอายังไง เข้า ไอ้โกเซน ยาซาเข้า เข้า เอาละ โกเซน โอ้ย ไหว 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 ไหวแล้วนะ เออ มันอีก ไอ้หมดแรงนะ ไอ้ยาซาโอ